สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่งดงามในพระพุทธศาสนา ผ่านประวัติพระสาวกผู้เป็นกำลังของพระศาสดา ศาสนิกชนผู้ยิ่งใหญ่ทั้งในอดีตและยุคใหม่ รวมทั้งชาดกที่ให้ข้อคิดลึกซึ้งอย่างมหาชนกชาดก เชิญรับชมเรื่องราวที่เต็มไปด้วยปัญญาศรัทธา และแรงบันดาลใจครับ พระสาวกของพระพุทธเจ้า 1. พระอานนท์ ผู้รับใช้ใกล้ชิดและผู้ทรงจำพระสูตร พระอานนท์เป็นน้องชายของพระนางมหาปชาบดีโคตมี และเป็นพระญาติของพระพุทธเจ้า เมื่ออุปสมบทแล้ว ท่านได้เป็นพุทธอุปัฏฐาก ผู้รับใช้ใกล้ชิดของพระองค์ยาวนานถึง 25 ปี ด้วยความอ่อนน้อมและความจำเป็นเลิศ พระอานนท์สามารถจำพระธรรมคำสอนทั้งหมดได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ จนเป็นผู้กล่าวคำว่า เอวัมเม สุตัง ในการสังคายนาครั้งแรก เรื่องราวของพระอานนท์เป็นแบบอย่างแห่งความตั้งใจ ความอ่อนน้อม และความกตัญญูต่อพระศาสนา 2. พระปัตตาจาราเถรี ผู้ชนะความทุกข์ด้วยปัญญา พระปัตตาจาราเถรี เป็นสตรีผู้ประสบชะตากรรมอันหนักหน่วง สูญเสียสามี บุตร และบิดามารดาในเวลาใกล้เคียงกัน จนเกิดเสียสติและเร่ร่อนอยู่กลางเมือง แต่เมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า สติของเธอกลับคืนมา และบรรลุอรหันต์ในภายหลัง ด้วยความพากเพียรและปัญญา ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศในการรักษาพระวินัย เรื่องราวของท่านเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้ทุกข์หนักเพียงใด หากรู้จักตั้งสติและแสวงหาปัญญา เราก็สามารถข้ามผ่านได้ 3. จุลสุภัททา อุบาสิกาผู้เลื่อมใสตั้งแต่วัยเยาว์ จุลสุภัททา เป็นกุลธิดาผู้มีศรัทธาตั้งแต่วัยเด็ก นางเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและฟังธรรมด้วยใจที่สงบ เปิดรับคำสอนอย่างจริงใจ จนสามารถบรรลุโสดาบันตั้งแต่วัยเยาว์ แม้อายุยังน้อย แต่จิตใจกลับมั่นคงในพระรัตนตรัย เป็นแบบอย่างของเยาวชนผู้รักการเรียนรู้ และฝึกฝนตนเองตามหลักธรรม 4. สุมนมาลาการ สตรีผู้เปี่ยมด้วยบุญและศรัทธา สุมนมาลาการเป็นหญิงผู้ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการจัดเครื่องหอมและดอกไม้ นางมีความศรัทธาลึกซึ้งต่อพระพุทธเจ้า แม้จะมิได้ร่ำรวย แต่ก็ถวายดอกไม้และเครื่องหอมด้วยใจบริสุทธิ์ ครั้นสิ้นชีวิตลง นางได้ไปเกิดในสวรรค์ด้วยผลแห่งการถวายทานด้วยศรัทธาบริสุทธิ์ เรื่องราวของนางแสดงให้เห็นว่า การทำบุญไม่จำเป็นต้องใหญ่โต ขอเพียงเกิดจากใจ ย่อมมีอานิสงส์มากมาย ศาสนิกชนตัวอย่างท่านที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ปฏิรูปศาสนาและสังคม ในยุครัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิรูปการปกครองและพัฒนาประเทศให้ทันสมัย ทรงทะนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง พระองค์โปรดให้จัดระเบียบคณะสงฆ์ สถาปนาคณะธรรมทูต และส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมทั่วราชอาณาจักร ทำให้พระศาสนามั่นคงและยั่งยืนจนถึงปัจจุบัน พระองค์จึงเป็นแบบอย่างของกษัตริย์ผู้ทรงธรรม 2. พระโพธิญาณเถระ หรือปู่ชา สุภัทโท หลวงปู่ชา เป็นพระเถระสายป่าแห่งยุคปัจจุบัน ผู้เผยแพร่การปฏิบัติวิปัสสนาไปทั่วโลก ท่านเน้นความเรียบง่าย การรู้เท่าทันใจ และการฝึกสติในทุกลมหายใจ ไม่เพียงชาวไทย แต่ชาวต่างชาติจำนวนมากก็ได้รับคำสอนจากท่าน เรื่องราวของหลวงปู่ชา เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนเรียนรู้การอยู่กับปัจจุบัน และปล่อยวางความทุกข์ 3. สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เป็นนักปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญพระไตรปิฎก ได้เรียบเรียงหนังสือธรรมะจำนวนมาก โดยเฉพาะเรื่องพุทธธรรม ซึ่งเป็นงานวิชาการชิ้นเอกของพระพุทธศาสนาไทย ความรู้สึกซึ้งและการอธิบายอย่างมีเหตุผลของท่าน ทำให้คนรุ่นใหม่เข้าใจธรรมะได้ง่ายขึ้น ท่านจึงเป็นแบบอย่างของนักวิชาการที่ได้ใช้ และรับพระศาสนาด้วยปัญญาอย่างแท้จริง 4. อนาคาริก ธรรมปาละ ผู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในอินเดีย อนาคาริก ธัมปาละ เป็นชาวศรีลังกาผู้มุ่งมั่นฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในดินแดนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ประเทศอินเดีย ท่านก่อตั้งสมาคมมหาโพธิ์และทุ่มเทชีวิตเพื่อบูรณะสถานที่สำคัญ เช่น พุทธคยา ให้กลับมาเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธทั่วโลก ความเพียรของท่านแม้ไร้ยศศักดิ์ แต่ยิ่งใหญ่ด้วยจิตศรัทธาที่มั่นคง และสุดท้าย ชาดก มหาชนกชาดก ความเพียรที่ไม่ยอมแพ้ ครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์ได้อุบัติเป็นพระมหาชนก โอรสแห่งนครมิถิลา แต่หลังจากพระราชบิดาสวรรคต บ้านเมืองถูกแย่งชิง พระมหาชนกจึงออกเดินทางกลับบ้านเมือง เพื่อทวงคืนราชสมบัติ ระหว่างเดินทางเรือกลับอับปางกลางมหาสมุทร พระองค์ต้องลอยคอนานหลายวันหลายคืน ไม่มีสิ่งใดให้ยึด แต่ก็ไม่ยอมแพ้ ไม่หยุดว่ายน้ำแม้แต่วินาทีเดียว จนเทวดาเห็นความเพียรอันยิ่งใหญ่ จึงมาช่วยให้รอดชีวิต และกลับไปฟื้นฟูบ้านเมืองของพระองค์เองได้สำเร็จ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า ความเพียรที่ไม่ย่อท้อ ย่อมนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จ แม้ทางจะยากเย็นเพียงใดก็ตาม เรื่องราวทั้งหมดนี้ ทั้งพระสาวกผู้มีบทบาทต่างกัน ศาสนิกชนตัวอย่างผู้เป็นแบบอย่าง และมหาชนกชาดกที่สอนเรื่องความเพียร ล้วนเป็นแรงบันดาลใจที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน พวกท่านสอนเราให้มีศรัทธา มีปัญญา มีสติ และไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก หวังว่าการนำเสนอครั้งนี้จะทำให้ทุกท่านเข้าใจและเห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ
แม้เวลาล่วงเลยเท่าไร ถ้ายังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไป ฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลา